สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ มีค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมาๆนะครับ ใครซื้อครบ 500 นะครับ โปรโมชั่นสงกรานต์เนาะ ซื้อครบ 500 นะครับ น้องแบงค์จัดแถมให้อีก 1 ต้นเลยนะครับแถมให้อีก 1 ต้นนะครับ โอเคนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ จะส่งหลังสงกรานต์นะครับ จะส่งหลังสงกรานต์นะท่านผู้ชมนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ วันนี้ไปช้าๆเนาะ ต้นแรกนะครับ ต้นนี้ชื่อว่านพเก้าท่านผู้ชม นพเก้าเนี่ย ต้นนี้คือแบบสวยมากๆท่านผู้ชม ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ ต้นนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ สีเหลืองเทานะครับ คือเขาจะสวยมากนะท่านผู้ชม มี2ต้นคู่ด้วยนะครับ ต้นนี้ 89 บาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชม นี่ครับ เขาจะป้ายทุกใบเลยนะ นี่ครับ ต้นต่อมานะครับ มังกรทองจะเป็นสีแดงนะครับ สีชมพูออกเรื่อยๆเนี่ย เขาจะชื่อหนุมานครองเมืองนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 79 บาทนะครับ โปรโมชั่นซื้อครบ 500 แถม 1 นะท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นต่อมานะครับ ปักษาพนาวัน ต้นนี้ 89 บาทครับ เป็นไม้ถ้าแบบกัดเต็มฟอร์มเนาะ เขาจะกัดสีแดงเต็มใบเลยครับ สวยมากๆ นารีบูรพาท่านผู้ชม อันนี้เขาจะป้ายสีชมพูนะครับ มีต้นเดียวเนาะ ต้นนี้สวยมากๆครับ นารีบูรพา เฮ้ยท่านผู้ชม มี2ต้นคู่หรือเปล่า โอ้ มีหน่อแล้วด้วย แสดงว่าต้นเนี่ยจะเป็นหน่อเขานะครับ น้องมีหัวแล้วนะครับ มี2ต้นคู่นะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 79 ครับ นารีบูรพา ต้นต่อมาครับ ม่วงมหากาฬ นี่ครับ ม่วงมหากาฬเอาไป 59 ครับ จะเป็นฟอร์มเล็กหน่อยนะ กำลังน่ารักครับ เสียงน้องแบงค์ก็จะเป็นเปลี่ยนหน่อยนะท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ไม่ค่อยสบาย ท่านผู้ชมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ต้นนี้ชินบัญชร ชินบัญชรนะครับ นี่ ชินบัญชรขออยู่ที่ 69 ครับ บันดาลทรัพย์ท่านผู้ชมบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ขออยู่ที่59ครับ ม่วงมงคลใบสีนะครับเอาไป79บาท ต้นต่อมาครับท่านผู้ชม ดารา เทพดาราครับต้นนี้69ครับ นางมณโฑนางมณโฑเอาไป69บาทครับผม ศรีมหาโพธิ์ครับ69ครับ ใครชอบบอนดำไหมท่านผู้ชมสวยมากนะ บอนดำนะครับตะวันชิงภพนะครับ ตะวันชิงภพเอาไป69ครับ เศรษฐีพันล้านปราสาททองต้นนี้ขออยู่ที่69ครับ ศิลาเพชรครับ79บาทครับผม หนุมานสืบมรรคาท่านผู้ชมสวยมากครับขออยู่ที่79ครับนี่เขาจะป้ายแบบนี้นะ นี่ครับแข็งแรงหมดแล้วนะเพราะว่าน้องแบงค์ไว้นอกตู้นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้จะเป็น ยักษ์ปากรันนะครับเป็นไม้โบราณนะครับยักษ์ปากรันขออยู่ที่89นะครับ คือเขาแข็งแรงแล้วต้นใหญ่มากนะครับ ธาตุบางแก้วท่านผู้ชม ธาตุบางแก้ว70บาทนะครับธาตุบางแก้ว พรสวง59ครับ โอ้โหต้นนี้4ต้นน่าจะประมาณ4ต้น นะครับ น้องชื่อว่าบางพีฟอร์มกอท่านผู้ชมขออยู่ที่79ครับ แสงทองคำ เอาไป69ครับ พญามุจลินครับผม70บาทครับ จุฬาลงกรณ์69ครับ แล้วก็จะมีอยู่ในตู้นะท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับอันไหนน้องแบงค์บอกว่าเลี้ยงนอกตู้ได้เดี๋ยวน้องแบงค์จะบอกอันไหนเลี้ยงในตู้ก็จะบอกนะครับเผื่อท่านผู้ชมไม่มีตู้เนาะ ต้นนี้นะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้นะท่านผู้ชมนะครับน้องชื่อว่านางสวาหะท่านผู้ชม69ครับ อันนี้ น้องชื่อว่า แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ครับผม น้องชื่อว่ามณีล้อมเพชรแผงนะสวยมากนะครับหลอดใหม่นี่ด่างสวยเลยนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่89 บาทครับมณีล้อมเพชร นกน้อยนำโชค59ครับเป็นฟอร์มกอนะนกน้อยนำโชคนะครับ มณีล้อมเพชรหน้าสีแดงนะครับต้นนี้ขออยู่ที่79ครับ เนี่ยสวยมากครับ ตีเพชรท่านผู้ชมตีเพชรเนี่ยจะเลี้ยงยากหน่อยนะครับอาจจะต้องเลี้ยงในตู้หรือว่าอบไว้นะครับถ้าจะสวยมากท่านผู้ชมจะเป็นสีชมพูนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่60 บาทแล้วกันนะครับ นายทองเหม็นนะท่านผู้ชมนายทองเหม็นฟอร์มนี้เอาไป59 บาทครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้กันบ้างครับ คุณหญิงทองม้วนครับ50 บาทครับผมคุณหญิงทองม้วน วิจิตรจินดา69ครับ นางรากสดฟอร์มนี้ขออยู่ที่70 บาทครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ